N Y Podcast เพราะสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวกว่าที่เราคิด
สวัสดีครับ พูดถึงเกาะเต่าเราก็จะนึกถึงทะเลสวยๆ แหล่งดำน้ำระดับโลกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ภาพจำคือแบบนั้นเลยนะคะ
แต่ว่าเอ่อเบื้องหลังความงามนั้นนะครับ เกาะเต่ากำลังเจอกับปัญหาใหญ่เหมือนกัน ก็คือเรื่องขยะ
ใช่ค่ะ ปัญหาขยะนี่มันเพิ่มขึ้นเยอะมากตามจำนวนนักท่องเที่ยวแล้วก็เอ่อการเติบโตของชุมชนเองด้วย
มีข้อมูลที่น่าสนใจจากงานวิจัยด้วยใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ คือข้อมูลจากงานวิจัยที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะคะ ชี้ว่าช่วงพีคพีคเลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เกาะเต่ามีขยะมากถึงวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ ตันเลยทีเดียว
โหวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ ตัน
ค่ะ แต่ว่าพื้นที่ที่ใช้กำจัดขยะหรือที่ฝังกลบเนี่ยมีจำกัดมากๆ แค่ประมาณ สี่ ไร่เอง
อืม แค่สี่ไร่เองเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็ยังเจอปัญหาขยะตกค้างอีกนะคะ โดยเฉพาะพวกขวดแก้วนี่เยอะมาก
ฟังดูน่ากังวลมากครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลจากงานวิจัยเรื่อง การจัดการขยะอย่างยั่งยืนของเกาะเต่าของมอ ปี หกแปด กัน เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ ปัญหาแล้วก็แนวทางแก้ไขที่เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ คือปัญหาหลักๆ มันก็มีหลายอย่างซ้อนกันอยู่นะคะ อย่างแรกเลยคือปริมาณขยะมันมหาศาลจริง ๆ หลักๆ ก็คือนักท่องเที่ยวเลยค่ะ ปีหนึ่งมากกว่า หกแสน คน แล้วก็ยังมีประชากรแฝงอีกประมาณ สองหมื่น คน
ประชากรแฝงนี่คือ
ก็คือคนที่มาทำงานมาอาศัยอยู่แต่ไม่ได้มีชื่อในทะเบียนบ้านนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับคนที่มีชื่อในทะเบียนจริง ๆ มีแค่เราๆ สองพันสี่ร้อย คนเอง ตัวเลขต่างกันเยอะมาก
ต่างกันเยอะจริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วพอหลังโควิดเนี่ยขยะจากพวก Delivery บรรจุภัณฑ์ต่างๆ ก็เพิ่มขึ้นมาอีก
โอ้โห ปริมาณขยะเยอะขนาดนั้น บนพื้นที่เกาะที่มีข้อจำกัดเยอะมากด้วยใช่ไหมครับ อย่างเรื่องความลาดชัน
ใช่ค่ะ เกาะมันชัน รถเก็บขยะก็เข้าถึงยากในบางซอย บางพื้นที่สูงๆ นี่ลำบากเลย และพื้นที่กำจัดขยะก็น้อยอย่างที่บอกไป การจะขนออกไปกำจัดนอกเกาะนี่
แพงมากแน่
ถูกต้องค่ะ ค่าใช้จ่ายสูงมากจริง ๆ เพราะฉะนั้นการจัดการบนเกาะเลยสำคัญมากๆ แล้วพอมาดูประเภทขยะนะคะ ปัญหาใหญ่เลยคือขวดแก้ว
ๆ ขวดแก้ว
ค่ะ ข้อมูลปี หกหก บอกว่าขยะจากร้านค้าส่งเนี่ย เกินครึ่งประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นขวดแก้ว โดยเฉพาะขวดเบียร์
ทำไมขวดเบียร์ถึงเป็นปัญหาขนาดนั้นครับ
คือมันขายคืนหรือรีไซเคิลได้ค่อนข้างยากกว่าวัสดุอื่นนะคะทำให้มันไปกองรวมกันที่บ่อขยะเยอะมาก แล้วบ่อก็เต็มเร็วขึ้นไปอีก
อืม เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็ยังทำได้ไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่ค่ะ ประสิทธิภาพอาจจะยังไม่ดีพอทำให้ขยะมันก็ยังปนๆกันไปถึงปลายทางอยู่ดี
ซึ่งปลายทางก็คือบ่อขยะแบบเทกอง
ใช่ค่ะ เป็น Open Dump ก็ยิ่งจัดการยากเข้าไปอีก บวกกับข้อจำกัดเรื่องทรัพยากรของทางเทศบาลเองด้วย ทั้งเรื่องคน เรื่องงบประมาณ แล้วก็เอ่อรถเก็บขยะที่ไม่พอ หรือบางทีก็สภาพไม่ค่อยดี
ฟังดูเป็นความท้าทายรอบด้านเลยนะครับเนี่ย แล้วปัจจุบันทางเทศบาลตำบลเกาะเต่าเขาจัดการเรื่องนี้ยังไงอยู่บ้างครับ
เขาก็พยายามทำทั้งระบบนะคะ ต้นทางก็มีการรณรงค์ให้คัดแยก แจกถังขยะเปียกให้ร้านอาหาร
อ๋อ มีแจกถังขยะเปียกด้วย
ค่ะ ส่วนกลางทางก็คือการเก็บขน ก็มีการจ้างบริษัทเอกชนเข้ามาช่วย คือ เอส พี ที สองพันยี่สิบสอง Group ให้มาเก็บขยะจากสามหมู่บ้าน แล้วปลายทางก็นำไปรวมที่บ่อขยะนั่นแหละค่ะ
แล้วมีเรื่องค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้ไหมครับ
มีค่ะ มีเก็บค่าธรรมเนียมเก็บขนขยะตามปริมาณจากครัวเรือน แล้วก็เก็บจากนักท่องเที่ยวที่ท่าเรือด้วย คนละ ยี่สิบ บาท เพื่อเอามาช่วยเรื่องจัดการขยะเนี่ยแหละค่ะ
ถึงจะพยายามจัดการแต่ดูเหมือนปัญหามันก็ยังใหญ่อยู่ดี โดยเฉพาะเรื่องขวดแก้วที่เราคุยกันตะกี้ เลยมีโครงการนำร่องขึ้นมาใช่ไหมครับ ที่เรียกว่าการปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์
ใช่ค่ะ โครงการนี้น่าสนใจมาก ถือเป็นความพยายามแก้ที่โครงสร้างเลย โดยใช้หลักการที่เรียกว่า อี พี อาร์
อี พี อาร์
ค่ะ Extended Producer Responsibility หรือการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิต
อธิบายง่ายๆ คือ ให้ผู้ผลิตเข้ามารับผิดชอบบรรจุภัณฑ์ของตัวเอง หลังจากคนใช้เสร็จแล้วมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่เป็นภาระของเทศบาลหรือผู้บริโภคอย่างเดียว ที่น่าสนใจคือเขาลงมือทำจริงแล้วนะคะ เป็นความร่วมมือจากหลายฝ่ายมากๆ
มีใครบ้างครับ
ชมรมรักเกาะเต่า แล้วก็มีองค์กรระหว่างประเทศอย่าง จี ไอ แซด ของเยอรมนีด้วย
โอ้โห หลายฝ่ายมาก
ค่ะ เป้าหมายหลักเลยคือพยายามผลักดันให้เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่ม โดยเฉพาะเบียร์จากขวดแก้วเป็นกระป๋องอลูมิเนียมแทน
อ๋อ เพราะกระป๋องมันรีไซเคิลง่ายกว่า จัดการง่ายกว่า แล้วก็ลดภาระขนส่ง แถมมีมูลค่าสูงกว่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือเหตุผลหลักเลย ปัจจัยที่ทำให้มันเริ่มขับเคลื่อนได้ก็คือความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายนี่แหละค่ะ แล้วก็การสนับสนุนจากส่วนกลางด้วย แล้วก็เอ่อแรงกดดันจากปัญหาวิกฤตขยะในพื้นที่เองก็เป็นตัวเร่งเหมือนกัน
แต่ถึงจะเริ่มแล้วก็ยังน่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง
ค่ะ ก็ยังมีอุปสรรคอยู่ค่ะ หลักๆ ก็ยังเป็นเรื่องงบประมาณสนับสนุน ที่อาจจะยังไม่พอถ้าจะขยายผลเต็มที่ แล้วก็เรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคน ทั้งคนบนเกาะเอง ทั้งนักท่องเที่ยว ให้หันมาร่วมมือจริง ๆ จังๆ อันนี้ก็ยังท้าทายอยู่ รวมถึงข้อจำกัดเรื่องคนของเทศบาลเองด้วยค่ะ
สรุปแล้วก็คือเกาะเต่าก็พยายามสู้กับปัญหาขยะเต็มที่นะครับ ทั้งการจัดการแบบวันต่อวัน แล้วก็ริเริ่มโครงการใหม่ๆอย่าง อี พี อาร์ แต่ก็ยังเจอความท้าทายใหญ่ ๆ อยู่ทั้งเรื่องปริมาณขยะ พื้นที่ทรัพยากร แล้วก็พฤติกรรมคน
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะคะว่า บนเกาะที่ท่องเที่ยวบูมมากๆ พัฒนาเร็วมากๆ แบบนี้เนี่ย การจะสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการจัดการของเหลือทิ้งอย่างยั่งยืนเนี่ย แค่ใช้เทคโนโลยี นโยบายหรือโครงการนำร่องมันจะพอจริง ๆ หรือเปล่า
หรือว่าจริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญมันอาจจะอยู่ที่ความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนที่เกี่ยวข้องเลย ตั้งแต่คนผลิต คนขาย คนใช้ จนถึงนักท่องเที่ยวทุกคนที่ไปเยือนเกาะ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ การสนทนาของเราในวันนี้นะครับ อ้างอิงข้อมูลหลักจากงานวิจัยเรื่อง การจัดการขยะอย่างยั่งยืนของเกาะเต่าอำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิทยานิพนธ์หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการสิ่งแวดล้อม คณะการจัดการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนางสาวเกษินีเชื่อมนาคครับผม
ขอบคุณมากค่ะ แล้วกลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
N Y Podcast เพราะสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวกว่าที่เราคิด